วันนี้มาแนะนำนะคะวิธีการดูแลผิวกายยังไงให้สวยนะคะ อันดับแรกนะคะเราต้องสครับผิวก่อนนะคะด้วยตัวนี้เลยนะคะ Natural นะคะ Natural C-Sense นะคะ เป็นสครับผิวที่ไม่บาดผิวเนื้อละเอียดนะคะ เป็น body scrub มาร์ก detox แล้วก็เป็น whitening ด้วย สครับนะคะผสมสองทองคำนะคะ เนื้อของเขาละเอียดมากนะคะ ดูเลยนี่ เป็นสครับที่เรารีวิวบ่อยแล้วก็ใช้จริงนะคะ เนื้อของเขาละเอียดไม่บาดผิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวไวต่อแสงนะคะ ขัดผิวนะคะ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เนื้อสครับเขาเนียนละเอียดนะคะ ตัวนี้จะช่วยเปิดผิวและทำความสะอาดผิวขัดขี้ไคลได้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้ขัดขัดแล้วก็มาร์กทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทำเป็นประจำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ จะช่วยนะคะทำให้ผิวเรานะคะดีขึ้นนะคะ ใครที่มีผิวนะคะ ผิวแห้งง่ายควรสครับผิวก่อนนะคะ ผิวไม่สว่างผิวไม่มีออร่านะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้าสาวนะคะ แนะนำให้ใช้สครับได้เลยนะคะ ทำเองได้ที่บ้านให้ผิวสวยนะคะ พออายุเยอะแล้วเนี่ยผิวมันจะไม่ค่อยเนียนละเอียดไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ การสครับผิวบ่อยๆนะคะ จะช่วยได้นะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ เนื้อของเขาไม่บาดผิวนะคะ ไม่แสบนะคะ ไม่บาดไม่แสบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาปรับสีผิวได้นะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ไม่ทำให้ผิวไวต่อแสงด้วยนะคะ <coughs> ไปล้างออกได้เลยนะคะ แต่นี่ทำให้ดูจะเช็ดให้ดู อ่า นี่เห็นไหม ผิวจากค้ำๆเมื่อกี้นะคะ พอเช็ดออกปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นความแตกต่างเลยเห็นไหมคะ อ่า สามารถนะคะ มาร์กได้นะคะ ขัดทุกวันได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่แนะนำนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ เช็ดออกแล้วเนี่ยนะคะ พอเช็ดออกแล้วผิวเราจะรู้สึกว่าสว่างขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นด้วยนะคะ เพราะเขาได้กำจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวไปแล้วเนาะ เป็นสครับที่ใช้แล้วไม่แสบไม่บาดผิวนะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ ใช้ดีมากนะคะ แล้วพอเราสครับผิวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมามาผิวนะคะด้วยนี่เลยแบรนด์นี้นะคะ Herber Garden นะคะ Herber Garden นะคะ ตัวนี้เป็นมาร์คเจ้าสาวนะคะ มาร์คมะขามเป็นเนื้อมะขามอันนี้ใช้จริงเนาะนะคะ แล้วก็มาร์คทิ้งไว้เลย ปื๊บปื๊บ ใครอยากใช้ผิวอยากมีผิวออร่านะคะ ให้ขัดแบบสม่ำเสมอผิวจะสวยออร่านะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้นะคะ ตัวนี้จะทำนะคะ ให้ผิวเนียนผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ อ่านี่เนื้อมันอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะหรือใครที่อยากผิวสวยนะคะผิวสวยสามารถใส่น้ำผึ้งก็ได้นะคะหรือว่าสามารถใส่ขมิ้นด้วยก็ได้นะจ๊ะแต่ส่วนเราเราชอบใช้มะขามเพียวนะคะสครับเสร็จแล้วเราก็มาร์กทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วผิวก็จะเนียนขึ้นเลย พอมาร์กด้วยมะขามเสร็จแล้วห้านาทีนะคะเห็นไหมความแตกต่างนะคะอันนี้มือนี้จะเหี่ยวย่นอยู่เพราะเราได้เซกสามไปปลายแล้วเนาะอ่าให้ดูชัดๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาบำรุงผิวนะคะด้วยนะคะ Baby Oil นะคะ Baby Oil นะคะของ General นะคะ หลักๆที่เราใช้ก็จะมีนางรำกับ First Love นะคะเราใช้ขนาดเล็กเพราะว่าเราชอบกลิ่นเราอยากมีหลายๆกลิ่นแล้วก็ลองขนาดเล็กดูก่อนนะคะตัวนี้เป็น Baby Oil นะคะ ควรทาเพราะเขาจะกักเก็บความชุ่มชื้นกับผิวได้นะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราอะเนียนขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้ผิวสุขภาพดีมีออร่ากลิ่นของ General จะหอมนะคะติดผิวทั้งวันนะคะหอมติดผิวทั้งวันเลยนี่ ทาเข้าไปนะคะ ตอนตัวเปียกๆนะคะกักเก็บความชุ่มชื้นกับผิวได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยยูสลินนะคะตอนเช้าเราจะตามด้วยยูสลินนะคะส่วนตอนเย็นนะคะเราจะตามด้วยนี่ นีเวียนะคะในตำนานนะคะใช้หมดแล้วเนาะยังไม่ได้กระปุกใหม่ยังไม่มานะคะ พอตอนเย็นน่ะ ขัดเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะก็ ทาด้วย First Love ก็ได้นะคะแล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะคะมอยเจอไรเซอร์ของนีเวียนะคะตลับนี้บอกเลยว่าใช้ดีมากทำให้ผิวมีออร่าไม่เหี่ยวไม่